เราจะมาเจาะทุกเรื่องของคนที่เตรียมพร้อมตั้งครรภ์เจาะทุกเรื่องเกี่ยวกับพันธุกรรมกับรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์บุญศรีจันทรัชกูลแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกจากโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะคำถามแรกคิดว่าคนต้องเข้าใจความสำคัญของเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ
ครับ
ทำไมเราต้องตรวจความพร้อมสุขภาพก่อนที่เราจะวางแผนการมีลูกคะอาจารย์
เพราะว่าโรคทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของทารกแรกเกิดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เด็กที่มีโรคทางพันธุกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยพอมีชีวิตรอดออกมาเนี่ยก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเยอะมากนะฮะ ตั้งจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีปัจจุบันมันไปได้ไกลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถตรวจโรคได้ตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์เพื่อจะได้ทำให้เราได้ลูกที่ไม่มีโรคพันธุกรรมตั้งแต่แรก
ค่ะ
แล้วก็หลังจากตั้งครรภ์แล้วเราก็ตรวจซ้ำได้อีกว่าไม่มีโรคพันธุกรรมอื่นๆเล็ดลอดออกมานะครับ
อืมมีตัวเลขหนึ่งเขาบอกว่ามีตัวเลขถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมคะอาจารย์ที่เด็กเนี่ยเกิดมาพร้อมกับโรคพันธุกรรม
โอ้ขึ้นกับขึ้นกับแต่ละที่ เพราะว่าปัญหาคือว่าแต่ละที่นี่มีความสามารถในการตรวจได้ไม่เหมือนกัน
อ่าแสดงว่าในการคัดเลือกว่าแต่เราเหมาะกับการตรวจก่อนมีลูกยังไงอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก
แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยเราเราเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะตรวจโรคพันธุกรรมเราดูจากเชื้อชาติเราดูจากประวัติครอบครัว
อ๋อค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเชื้อชาติมัน mix กันหมดเราแต่งงานข้ามชาติเราเองยังไม่รู้เลยต้นตระกูลเราเป็นใครใช่ไหมฮะงั้นปัจจุบันเราเรียกว่า
อืม อ่าค่ะ แบบบ้านบิวอาจจะมาจากซัวเถาก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่หลายคนมาจากมองโกเลีย
ค่ะ เออ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือว่าปัจจุบันเราก็เลยตั้ง test ขึ้นมาเรียกเป็น universal test
อ่า
คือทุกคนตรวจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไรมีประวัติครอบครัวหรือเปล่า
แสดงว่าถ้าสา
งั้นทุกคนจะเข้าโปรแกรมนี้เหมือนกันครับ
แสดงว่าถ้าสามีบิวเป็นคนบราซิลหรือว่าเราตรวจกับคนคนไทยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีการตรวจอะไรที่ต่างกันเลยอ๋อ
เออ เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันเราเรียกว่า carrier screening คือทุกคนตรวจเหมือนกันฮะฮะครับ
อืม อืม แล้วการตรวจที่เพื่อที่จะดูว่าเราแต่ละคนก่อนพ่อแม่จะมีพันธุกรรมอะไรที่เป็นยีนด้อยยีนเด่นหรืออะไรที่เขาพูดกันแค่เนี้ยค่ะการตรวจหนึ่งครั้งเนี่ยมันตรวจดูอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เออ ผมตรวจได้เยอะเอ่อปัจจุบันเนี่ยที่เราตรวจเราจะเน้นหนักๆสองสองเรื่องนะฮะ
ค่ะ
เรื่องแรกคือโรคที่เป็นยีนด้อย
อ่าค่ะ
เพราะโรคที่เป็นยีนด้อยเนี่ยเอ่อการถ่ายทอดพันธุกรรมจะมาจากแฝงมาจากพ่อกับแม่โดยที่พ่อแม่ประวัติต้นตระกูลมาปกติหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเช่นง่ายๆที่คนไทยรู้จักคือทาลัสซีเมีย
อ่าอันนี้เป็นโรคยอดฮิตที่เราพอจะคุ้นหูกันบ้างค่ะ
อ่า อ่า ใช่ทาลัสซีเมียเนี่ยเราเจอประมาณหนึ่งในสี่ของคนไทยมีทาลัสซีเมีย
หนึ่งในสี่ของคนไทยเป็นพาหะทาลัสซีเมีย
หนึ่งในสี่ของคนไทยทาลัสซีเมีย ที่ที่น่าตกใจวันนั้นคือจากข้อมูลของคลินิกเราอะนะฮะหนึ่งในหกของคนที่มาตรวจคลินิกเราเนี่ยมียีนหูหนวก มียีนหูหนวกเยอะมากนะฮะเยอะมากฮะเยอะมากกว่าที่เราคิด
มันดูใกล้ตัวมากเลยค่ะอาจารย์หนึ่งในหกของคนไข้เราเอง
ฮะฮะมียีนหูหนวกว่าจริงๆมันใกล้ตัวกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ที่เราตรวจก็คือโรคที่มากับโครโมโซม X คือมากับโรคที่มากับผู้หญิง
ค่ะ
ที่คุ้นๆคือออทิสติก
อ่า อันนี้มาจากฝ่ายหญิง
มาจากฝ่ายหญิงเพราะมาโครโมโซม
โอ้
X
ดู ดูเป็นแบบว่า
ใช่
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลือกผู้หญิงที่ดี
<laughs> ถึงว่าสุภาษิต สุภาษิตนี่มีที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอ่อออทิสติกใน
อ่า โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพันธุกรรม แต่ในส่วนนั้นเนี่ยมาจากผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยออทิสติกส่วนใหญ่ที่เป็นพันธุกรรมจะเป็นลูกชาย พอลูกชายได้ X จากแม่
โอ้
ฮะฮะเพราะฉะนั้นแม่แม่มี
เคลียร์เลยค่ะชัดเจน
X สองตัวงั้น chance ที่จะได้
ค่ะ
X ผิดปกติคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าดังนั้น แล้วโรคที่มาจากผู้ชายบ้างอะคะ จะได้ to be fair กับเพศหญิงอย่างเรา
อ๋อมันมันมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าโครโมโซม Y ตัวมันเล็กมากฮะ
อ๋อแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องตรวจทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
งั้นฟังก์ชันมันน้อย ฮะ ใช่ใช่
ก่อนที่จะมีบุตรจะดีที่สุด
ใช่ใช่
แล้วถ้าเราแบบเกิดแบบมีแล้วอะคะ แบบท้องอ่อนๆเลยหรือ
เออเออ
หรือแบบเราก็ไม่ได้ ไม่ได้วางแผนในการตรวจมาก่อน แบบนี้มันสามารถตรวจได้ไหมคะ
ฮะ ตรวจได้ตรวจได้แต่ว่าปัญหาคือว่าพอเราเจอโรคเนี่ย
อืม
โรคที่รุนแรงเราจะต้องเอาเด็กออก
อ่า
แต่ถ้าเราตรวจก่อนท้องเนี่ยเราสามารถแก้ด้วยการไปทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็คัดตัวอ่อนที่ไม่มีโรคแล้วใส่เข้าไปเด็กก็จะปลอดโรคแต่มันก็มีโรคอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าจะเกิดหลังจากปฏิสนธิคือไม่ได้มาจากพ่อแม่ เช่นง่ายๆที่เรารู้จักกันดีคือดาวน์ซินโดรม
อ๋อ แสดงว่าตอนเราตรวจก่อนที่เราจะท้องคือตรวจแบบนึง
อืม กำจัดโรคกลุ่มหนึ่ง
อ่า
แล้วโรคอีกกลุ่มหนึ่งมันมาเกิดทีหลังงั้นเราต้องตรวจก่อนและตรวจหลังแต่เป็นโรคคนละกลุ่มกัน
ตรวจหลังอย่างที่เขาฮิตๆกันที่จำเป็นเลยต้องตรวจยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่า ปัจจุบันเนี่ยจะมีโรคทั้งหมดเด็กจะผิดปกติได้สี่อย่างนะฮะอย่างที่หนึ่งคืออวัยวะผิดปกติ
ค่ะ อวัยวะผิดปกติ
อวัยวะผิดปกติเช่นสมองไตตับผิดปกติเราจะพบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อ่า
พ่อแม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ลูกจะมีอวัยวะผิดปกติ ซึ่งอันเนี้ยดูจากอัลตราซาวด์
อ๋อ ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโครโมโซมผิดปกติง่ายๆคือดาวน์ซินโดรมดาวน์ซินโดรมมากขึ้นเมื่อแม่อายุมากขึ้น
อ่าค่ะ อันนี้จากโครโมโซม
จากโครโมโซมอันนี้คือคนรู้จักดีอันที่สองที่คนยังไม่ค่อยรู้จักคือเราเรียกว่า
ค่ะ
deletion duplication ก็คือโครโมโซมมันมียีนอยู่ข้างบนใช่ไหมยีนมันหายไปบางส่วน
ค่ะ
พอหายไปบางส่วนเด็กไม่ได้ผิดปกติเยอะแต่จะมีพัฒนาการช้ากลืนอาหารไม่ได้โตขึ้นเป็นโรคทางจิตเวช
อืม
นะฮะอันนี้เราก็ตรวจได้นะฮะอีกอันหนึ่งกลุ่มที่สามเราเรียกว่า
อ๋อ
single gene disease single gene disease ก็คือยีนมันโครโมโซมผิดปกติ ทำให้เด็กง่ายๆที่เรารู้จักกันดีคือคนแคระ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
คนแคระเนี่ยไม่ได้มาจากพ่อแม่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเกิดเองเกิดหลังจากปฏิสนธิแต่เราตรวจได้ด้วยการตรวจเลือดธรรมดาฮะ
อ๋อค่ะ
นะฮะมันจะมีสามกลุ่มก็คือโครโมโซมยีนที่หายไป
ค่ะ
ยีนที่ผิดปกติฮะ
ซึ่งหลังจากที่เราฝากครรภ์เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ก็จะมีกระบวนการในการตรวจพวกนี้ให้อยู่แล้ว
ตรวจอีก ใช่ใช่
อ่า ก็ตั้งแต่การดูอัลตราซาวด์ การดูผลเลือดในแต่ละช่วงที่เราตั้งครรภ์
ใช่ ใช่ ซึ่งปัจจุบันเราตรวจได้เร็วมากเลยนะฮะ ตั้งครรภ์สิบสัปดาห์เราถ้าเอาดูอวัยวะแล้ว
ค่ะ
แล้วอวัยวะปกติดีเราตรวจเลือดหาสามโรคสามกลุ่มโรคนี้นะ
ได้แล้ว
ตั้งแต่สิบสัปดาห์เลยตั้งแต่สิบสัปดาห์
โอ้ เราเกิดตรวจแล้ว แล้ว เรามียีนผิดปกติแบบนี้
อ่าฮะ
เรารู้แล้วเราทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์
อ๋อถ้าเกิดเรารู้ก่อนเนี่ยเราก็มี option
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือง่ายๆเลยไปทำเด็กหลอดแก้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็เลือกเด็กคนที่ไม่มียีนใส่เข้าไป
อ่า
อันที่สองเราบอกว่าเราไม่เอาเราเสี่ยง เราเสี่ยงเออเราก็ท้องก่อนพอท้องก่อนเราก็อาจจะเจาะน้ำคร่ำหรือเจาะรกมาตรวจว่าเด็กคนนั้นมีไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเราก็อาจจะต้องเอาออกแต่ถ้าไม่มีเราก็ carry on ท้องต่ออันที่สามคืออาจจะใช้
ค่ะ
donor ใช้ตัวอ่อนเช่นใช้ไข่ของน้องไข่ของพี่ไข่ของคนที่ปลอดปลอดโรคนะฮะอันนี้ก็ทำได้อันที่สี่เกิดเรา
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
give up แล้วไม่เอาอะไรก็ adoption เลย adoption ก็ไปเอาเด็กคนอื่นมาเลี้ยงขึ้นกับเราเลยเราจะเอาทางไหนหรือบางคนบอก
ค่ะ
give up จะไม่มีลูกซึ่งปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีเยอะฮะเราเรามี
ค่ะ
egg donor sperm donor เรามีสามารถตรวจได้เพราะฉะนั้นจริงมันแก้ได้ถ้าเรารู้ก่อน
แล้วการตรวจของเราเนี่ยค่ะ ที่พูดในบริบทของเรื่องยีนทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
เราตรวจยีนในร่างกายเรามีเท่าไหร่ เราตรวจยังไงบ้าง แล้วก็ปัญหาที่ที่เราเอ่อเจอกันจากแต่ก่อนจนมาทุกวันนี้ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะอาจารย์
อ๋อเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยฮะคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราตรวจยีนใช้เวลานานมากนะฮะใช้เวลาเป็นปีๆหลายปีเลยนะราคาก็แพงกว่าจะได้ผลราคาก็แพงปัจจุบันเราตรวจนะฮะอย่างดาวน์ซินโดรมเนี่ยปัจจุบันอาทิตย์เดียวเราก็รู้แล้ว
กว่าจะได้ผลเหรอคะ ค่ะ อื
นะฮะอย่างเราตรวจโรคที่บอกว่าไอ้พาหะพันธุกรรม
ม ค่ะ
เอ่อสามสี่ร้อยโรคเนี่ยสองอาทิตย์เราก็รู้แล้ว
ค่ะ
นะฮะเราตรวจไอ้ความผิดปกติของยีนหลังหลังจากท้องก็อาทิตย์เดียวเราก็รู้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันมันเร็วมากนะราคาก็ถูกลงเยอะนะฮะราคาก็ถูกลงเยอะครับ
ดังนั้นวิวัฒนาการแบบนี้อะไรต่างๆ มันทำให้เกิดปัญหาที่จะมาจากการผิดปกติของ
น้อยลง
บุตรได้น้อยลง
น้อยลงชัดเจนเยอะมากเพราะว่าไอ้คนเข้าใจว่าความผิดทางพันธุกรรมมันจะเกิดทันทีเมื่อคลอดจริงไม่ใช่นะฮะเช่นสมมติโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงบางชนิดเนี่ยเด็กเกิดมาปกติเลยแต่จะเริ่มมีอาการตอน
เยอะไหมคะอาจารย์ ค่ะ
สี่ห้า ขวบ โรคบางโรคเนี่ย
แต่พ่อแม่ไม่รู้ เพราะเพราะว่าถ้าไม่ตรวจคือยังไงออกมาแล้ว
พ่อแม่ไม่รู้
คุณผู้ชมนึกออกไหมคะว่าตอนเป็นเบบีอะ
เออ ใช่
เด็กก็คือร้องกินนอนอะมันไม่มีทางรู้อยู่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ไม่มีทางรู้บางโรคเด็กมันนี่ไปเป็นตอน
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด แต่แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าโรคนี้เป็นโรคพันธุกรรม
ค่ะ จริงๆคือถ้าตรวจก่อนคือรู้
รู้รู้เลยนะบางโรคเป็นเลทกว่านั้นอีกนะฮะซึ่งซึ่งการตรวจเนี่ยทำให้เราช่วยเราก็คอยระวังว่าถ้าเด็กมีอาการนี้เราต้องทำไงเด็กมีอาการนี้ทำไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นมันมันช่วยได้เยอะฮะครับ
ทีนี้ถามแทนคุณผู้ชมนิดนึงค่ะแล้วการตรวจแบบนี้
ฮะ
ในยุคนี้ค่ะ มันแม่นยำแค่ไหนคะ
ฮะ
ในการที่เราจะต้องจ่ายตังไปกับเรื่องการตรวจแบบนี้ความแม่นยำค่ะ
โอ้ค่อนข้างสูงเลยนะค่อนข้างสูงเมื่อเป็นการตรวจยีนความแม่นยำค่อนข้างสูงเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ราคาก็ถูกด้วยได้ผลก็เร็วด้วย
เชื่อว่าคำถามนี้ทุกคนอยากรู้แน่นอนที่จะเตรียมพร้อมคือเมื่อไหร่กี่ครั้งและต้องทำอย่างไรบ้าง
ฮะ ฮะ
อาจารย์ขาช่วยไล่เป็นไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่า
ฮะ ฮะฮะ
ครั้งแรกเมื่อไหร่ ครั้งที่สองเมื่อไหร่
ฮะ
และต้องกี่ครั้งและไปสิ้นสุดเมื่อไหร่คะอาจารย์
ฮะจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มจากการตรวจพันธุกรรมก่อนท้องก่อนซึ่งที่บอกว่าใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เราจะรู้ผล
ค่ะ
นั้นจริงๆเนี่ยถ้าเรามีเวลามากกว่านั้นนะเช่นประมาณสามเดือนเพื่อการตัดสินใจสองสัปดาห์เราตรวจว่ารู้แล้วสมมติไม่มีอะไรเราก็
ค่ะ
carry on ท้องได้เลยแต่ถ้าเรารู้ว่ามีอะไรเราได้ปรึกษากันว่าเราจะป้องกันยังไงหาวิธีนู่นนู่นนี่นี่ต้องใช้เวลาประมาณ
อา ค่ะ
สองสาม เดือนในการเตรียมตัวเพื่อจะท้องนะฮะ
ค่ะ
พอตรวจเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าผิดปกติเราก็อย่างที่บอกเราไปทำเด็กหลอดแก้วเราไปใช้ egg donor เราลองท้องอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
พอท้องสำเร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือว่ารู้ว่าท้องเมื่อไหร่รีบมาฝากท้องทันทีเลย
โอเคทันทีนะคะคุณผู้ชมต้องมาทันที
รีบมาฝากท้องทันที สาเหตุที่รีบมาฝากท้องทันทีเพราะเราอยากได้อายุครรภ์ที่แน่นอน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ตกไม่ตรงวันที่สิบสี่
<chuckles> ค่ะ
เออไข่ตกไม่ตรงแล้วเวลาเรานับประจำเดือนมาอาจจะไม่ตรงเพราะฉะนั้นพออายุครรภ์ประมาณสักหกสัปดาห์เนี่ยเรารู้อายุครรภ์แล้วพอเรารู้อายุครรภ์แน่นอนปุ๊บเราก็จะรู้ไทม์ไลน์แล้วว่าเราจะเริ่มตรวจพันธุกรรมที่เมื่อไหร่
อา อา
ซึ่งตอนนี้ที่เราใช้คือประมาณสิบสัปดาห์
สิบสัปดาห์
สิบสัปดาห์เนี่ยเราสามารถทำอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดแล้วเราตรวจความผิดปกติของอวัยวะภายในเด็กได้ละ
ค่ะ
พอตรวจความผิดปกติได้ปุ๊บสมมุติว่าถ้าเราตรวจแล้วเด็กปกติดีเลยเราก็เริ่มตรวจโครโมโซมตรวจยีนได้เลยตอนสิบสัปดาห์
อา หลังจากสิบ
ฮะ
สัปดาห์ก็มาตรวจลงลึกเรื่องของโครโมโซมเรื่องยีนได้เลย
ฮะ ตรวจได้เลย ได้แต่ในกรณีที่เราอัลตราซาวด์ตอนสิบสัปดาห์แล้วเด็กผิดปกติอันนั้นเนี่ยการตรวจเลือดไม่ได้แล้วเราต้องเจาะน้ำคร่ำหรือเจาะรกแล้ว
ค่ะ อ่า ในกรณีที่มีผลผิดปกติก็จะมาเจาะน้ำคร่ำแต่ว่าถ้าไม่ผิดปกติปุ๊บ
ฮะ ใช่ หรือเจาะรก
เรา
ตรวจเลือด
ก็ตรวจเลือด
ตรวจเลือดใช่
อา
งั้นพอเราเจาะน้ำคร่ำปุ๊บก็จะเจาะเจาะรกเจาะน้ำคร่ำที่ สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์เราก็จะรู้ผลสมมุติว่าทุกอย่างมาปกติเลยเอ่อที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ สัปดาห์เราอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่ง
อา
เออแล้วถ้าปกติเนี่ยเรื่องความผิดปกติก็ค่อนข้างค่อนข้างน้อยแล้วฮะค่อนข้างน้อย
ฟังแล้วดูเหมือนจะยุ่งยากซับซ้อน คุณผู้ชมขา
ฮะฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็มาฝากท้องอาจารย์บุญศรีเลย
ฮะ
เพราะว่าอาจารย์ก็จะดู
ฮะ
เอ๊ย
ฮะ
อย่างนี้เรื่อง ถ้าเราวางแผนจะมีลูก ยังไม่เจออาจารย์ใช่ไหม
ฮะ
อ่า เพราะว่าเราต้องท้องก่อนอ๋อหรือจริงๆเรามาเจออาจารย์ได้ตั้งแต่จะวางแผนเลยอ๋อถ้างั้นก็ไอ้ที่อาจารย์ไล่มาทั้งหมดก็ฟังแล้วก็จดไม่ทันก็มาปรึกษาอาจารย์ได้เลยอาจารย์ก็จะแนะนำแล้วก็จะดูทุกพีเรียดให้เองว่า
อ๋อเจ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 อ ตั้งแต่ตั้งแต่วางแผนเลยฮะฮะ มามาปรึกษาก่อน ฮะ ฮะ
แต่ละช่วงต้องทำอะไร
ใช่เพราะว่าเพราะว่าการตั้งครรภ์มันไม่ได้แค่พันธุกรรมมีโรคอื่นๆอีกนะฮะเช่นที่บอกออทิสติกเนี่ย
ก็สบายใจได้ ค่ะ อ่า
เราพบว่าออทิสติกมันสัมพันธ์กับแม่ที่มีเลือดจางด้วยเออเพราะฉะนั้นมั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 น
แล้วยิ่งยุคนี้มันแบบ
มันหลายโรคฮะฮะ
ไม่ ไม่รู้อะไรนักหนากับสุขภาพใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยสักสามเดือนนะฮะสามเดือนก่อนที่คิดว่าจะมีลูกมาปรึกษาเราแล้วเราจะได้วางแผนกัน
ค่ะ อ่า
คล้ายๆไปซื้อบ้านดาวบ้านอะไรประมาณนั้น
เออ ใช่ไหม ทำไมเราจะเราจะดาวบ้านต้องปรึกษาธนาคารจัดไฟแนนซ์
<laughs> ขอเวลา เออ ธนาคารไปเลือกแบงค์ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วค่อยมาทำใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเราต้องมาเลือกเทส
อ่า นี่เด็กทั้งคนคุณผู้ชม
เออคล้ายๆกันใช่ใช่
จะมีลูกทั้งคนจะแบบว่ามาคิดเองเออเองไม่ได้นะ
ฮะ ไม่ได้ใช่ใช่
เออวิทยาศาสตร์ก็จะช่วยทำให้วางแผนได้ดียิ่งขึ้น
เออ ครับ
คิดจะซื้อรถซื้อบ้านยังไง คิดวางแผนมีลูก ก็คิดแบบนั้นแหละค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ อาจารย์เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก โอเคค่ะ
<laughs>
สัปดาห์นี้คิดว่าได้ข้อมูลชัดเจนแล้วว่าตรวจทำไม ตรวจไปใช้อะไร แล้วถ้าตรวจแล้วมีปัญหา เราจะจัดการอย่างไรเพื่อคุณภาพชีวิตครอบครัวที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น สำหรับเทปนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยที่ให้ความรู้ลงรายละเอียดลึก
ครับ
แล้วก็ชัดเจนมาก ขอบคุณนะคะอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ